ทีมข่าวเริ่มแกะรอยจากหลักฐานที่ผู้เสียหายรายหนึ่งส่งให้พนักงานสอบสวนเป็นตารางรูปแบบการร่วมลงทุนดู YouTube รายละเอียดแยกออกเป็นจำนวนเงินลงทุนจำนวนชิ้นงาน รายได้ที่สูงถึง 730,000 บาทต่อปี
ให้เราดู YouTube เพื่อแบบไป
ผู้เสียหายคนนี้ลงทุน
อัพ
29,000 บาท ด้วยการโอนผ่านบัญชีบริษัท อีก 6 วันต่อมา บริษัทเจ้าของแพลตฟอร์มแจ้งยุติสัญญากับ YouTube เพื่อเป็นข้ออ้างในการไม่จ่ายเงิน
ทางบริษัทเขาก็จะเอา ทำหน้าโปรไฟล์ให้เราเป็นหน้าเพจของเราอะค่ะที่เราจะดู YouTube ได้แล้วเขาก็จะให้รอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเงินเข้าแล้วแล้วก็สามารถทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะก็สมัครแล้วก็ดูไปได้ประมาณ6 วัน แล้วก็บริษัทเขาเหมือนกับ แจ้งมาว่าขัดแย้งกับ YouTube แล้วก็ไม่สามารถเบิกเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ
หญิงอีกรายเป็นผู้เสียหายให้ข้อมูลพร้อมแสดงหลักฐานว่าลูกสาว2คนถูกหลอกลงทุนผ่านเฟซบุ๊กด้วยภารกิจปั่นยอดวิวเมื่อเดือนกรกฎาคม รวมมูลค่าความเสียหาย 200,000 บาท หลักฐานการโอนเงินครั้งแรกเป็นเงินประกันหลักร้อยบาท แอดมินแจ้งว่าหากทำภารกิจสำเร็จจะได้รับผลตอบแทนตามยอดเงินประกัน หลังจากนั้นพบพฤติกรรมหลอกให้โอนเงินเพิ่ม แต่เมื่อทำภารกิจจบกลับไม่สามารถถอนเงินได้ หนึ่งในลูกสาวเครียดถึงขั้นอยากจบชีวิต
แม่เห็นลูกโอนจากใบโอนไปเนาะเป็น20,000 30,000จนอย่างนี้จนภารกิจอ่ะเสร็จจบภารกิจแล้ว ไม่ได้เงินคืนแต่เงินน่ะโชว์อยู่ในระบบว่ามันเป็นเงินเรา รอเสร็จอีกนิดนึงเราจะถอนได้เหมือนครั้งแรกที่เราถอนหลักร้อยออกมาน่ะก็เราก็ปลอบใจลูกเรา แก้ปัญหาให้ลูกเราไม่ต้องคิดอะไรเลย ก็คือให้มันเป็นบทเรียน
ทีมข่าวพบว่าลักษณะการหลอกลวงทั้งสองกรณีเมื่อติดต่อกลับไปยังแอดมิน เพื่อแสดงหลักฐานการแจ้งความดำเนินคดี มักไม่ได้รับความสนใจ สอดคล้องกับข้อมูลศูนย์บริการผู้บริโภคที่ระบุว่าการหลอกโอนเงินเพื่อหารายได้จากการทำกิจกรรมเข้าข่ายดำเนินการเป็นแชร์ลูกโซ่
ผลตอบแทนเป็น step step เช่น VIP 1 2 3 4 นะครับว่าทำภารกิจมากคุณจะได้ผลตอบแทนมากนะครับแต่รูปแบบที่ทางบริษัททำเนี่ยแล้วก็มีการจัดตั้งเป็นรูปบริษัทเนี่ยนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับก็คือ หลอกลวงให้กลุ่ม VIP 1 2 3 4เนี่ยไปหาลูกขายมาเยอะๆนะครับว่าถ้าคุณได้ ตัวแม่ขายก็จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการหลอกลวงเอาเงินมาทำแชร์ลูกโซ่นี่แหละ
ข้อมูลสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีผู้เสียหายแจ้งความในคดีออนไลน์รวม 44,612 คดี แบ่งเป็น 22 ประเภท อันดับหนึ่งเป็นคดีหลอกลวงซื้อขายสินค้ารวม 40,000 กว่าคดี มูลค่าความเสียหายกว่า 600 ล้านบาท อันดับ 2 เป็นคดีโอนเงินเพื่อหารายได้จากการทำกิจกรรม จำนวน 20,100 คดี มูลค่าความเสียหายรวมสูงกว่าอันดับแรกถึงกว่า 2,200 ล้านบาท ขณะที่อันดับ 3 เป็นการหลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงิน 17,000 คดี และอันดับ 4 เป็นคดีหลอกให้ลงทุนเหมือนกัน แต่ไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน จำนวน 13,000 คดี รวมคดีออนไลน์ที่เกิดขึ้นในรอบ 10 เดือนของปี 2565 มีมูลค่าความเสียหายรวมกันกว่า 9,500 ล้านบาท